ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลนี่ต้องเปิดก่อน
ต้องเปิดก่อน สวัสดีทุกคนฮะ
Hello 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 you know Yeah Hey you see my fan? They are beautiful, you know.
ทุกคนคะขอความร่วมมือใส่แมสเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องถอดแมสอยู่นะคะ ทุกคนเลยใส่แมส ไม่ขอเดี๋ยวจะให้น้องถอดแมสนะเดี๋ยวให้ทุกคนใส่แมสเนาะ
รู้นี้น่าจะใส่มาก่อนโอ้โห
เรา ขอบคุณครับทุกคนครับ มีใครได้ดูอะไรเปล่าเมื่อกี้เนี้ย โคตรเท่แล้ว เขาเดินกันไป ใครเดิน ฮะ
บอกว่ารันเวย์มีทุกที่ นี่ไงตรงนี้เลยไดมอนด์โชว์รันเวย์วะ รันเลยรันเลย
นี่กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
กี่โมงแล้ว2 ทุ่ม
ใช่
มีใครยังไม่ได้ดูThe Avenger Plus ไหมครับผมใน LazLive Plus ครับเปิดเข้าดูเลยนะเปิดเข้าดูตอนนี้เลย มาแล้วมาแล้ว
ตรงนั้นได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยิน ลำโพงอยู่ไหนลำโพงอยู่นี่เรายืนบังลำโพงไง
ไหนทุกคนรอตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ไหนใครมาตั้งแต่บ่ายโมงหน่อยครับยกมือขึ้น
วางแล้ว
ตั้งแต่บ่ายมีก่อนหน้าบ่ายไหม11 โมง บ่าย โอเค
กินข้าวกันหรือยังครับ
ยอด ฝนก็ตก ฝนตกดังเปี้ยงก็ ฝนตกดังเปี้ยง
มีใครยังไม่กินข้าวไหมครับ อะไรนะ เจลเลี้ยงไหม ว่าไงดีเป็นต่อ เอา อะไรนะออกว่าฝั่งนี้บ้าง แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเราอยู่ตรงกลางคนเดียว ตะโกนพูด โอเค เรา ข้างหลังระวังตกเก้าอี้นะครับ โอ้ ระวังตกเก้าอี้นะ ระวังตกบันไดเลื่อนนะ สวัสดีครับ ไปสวยนะไปต่อนี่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 ไปต่อไปอยู่ไปต่อไปต่อไปอยู่นี่
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเจอกันแบบนี้นะครับผมเราจะไม่ทักทายกันได้ไงใช่ไหม
ครับ อ่า
แค่วิดีโอ สวัสดีครับพวกเรา ส่วนพวกเธอคือ ถ้าตอบอย่างอื่นเขาจะตลกเลยนะ
พวกเราคือใครกันนะ
มีใครมาจากต่างจังหวัดไหมฮะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานี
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 ปราจีน มีนบุรี ฮะ ฮะ อะไรคือเคนะ LA 101นะ จริงไหมเนี่ย LA จริงๆไม่ใช่101ใช่ไหม101
เขามีของเล่นกันอ่ะ ทำไมของเราไม่มีของเล่นบ้างเลย ฝั่งนู้นเขามีของเล่น เฮ้ย นี่ไง อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครครับ หว่าดังเปียงอ๋อ มีเจ้าของไหมมีเจ้าของมันไม่อาจเลี่ยงอ๋อรักเธอหมดเกลี้ยง
อาตาจา
ทั้งที่ความสัมพันธ์ของเรายังไม่มีชื่อให้เอ่ยเรียกอ๋อ แต่หากเธอรู้ตัวเธอเป็นสายฟ้า
เพราะมาก
ฉันไม่ใช่เพื่อนเรือคุย อย่าติดลิขสิทธิ์ อยากฟังหรือเปล่า ไปแต่งให้เสร็จก่อนไปแต่งให้เสร็จก่อน แต่งให้เสร็จ
ไม่ดีมั้ง
เออเพราะว่า
โอ้ตายละ
1,800 บาท
โอ้ยธรรมดา
ตื่นเต้นไหมจะได้ฟังเพลงต่อไปที่ราชมังเอา
ตื่นเต้นมาก
อ๋อ
นี่จะได้ฟังพร้อมทุกคนไหม
ไม่ได้ฟังเลยเอา
ใน
อ๋อซิงเกิลที่สามเหรอ
เรายังไม่ได้ฟังเลย ไม่ใช่
ตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้จะทันไหม ลองไม่บอก
ข้ามไปก่อนซิงเกิล 3เลขไม่ค่อยดีอะตีก่อน
อ่า เออ แล้วสามหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยหา
เดี๋ยวค่อยหา
โอเค
ว่าอยู่
เมื่อยไหม เมื่อยไหม เมื่อย
อันนี้เพื่อลูกเรือ ใครมีพวงมาลัยมีดอกไม้ดอกมะลิดอกอะไรก็เอามาไหว้เลยตอนนี้
โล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 
สวัสดีครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีที่เทียม
อันนี้แย่มากนะ
ทุกคนนะฮะทุกคนครับ
พี่อู๋อันนี้แย่มากนะ
ไม่ดีมั้ง แล้วโทษนะเสื้อได้อยู่นะ เสื้อได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าไปเดือนอะไรนะ ไม่รู้
ไม่รู้เตรียมก่อน
เพราะว่านี่ฝึกเซ็นมายัง
วิ
อะไรก็ไม่รู้
นี่ฝึกควงปากกาไปแล้ว
ฝึกควงปากกาเลย เอารถตอนนี้ไดมอนด์งงอยู่ว่าเราพูดอะไร ไดมอนด์ อะไรนะ เขาบอกว่าให้ spoil งาน fansign
อ๋อ
อ๋อไม่มี เสียดายแย่เลยเป็นมินิคอนเสิร์ตเหรอ ไม่มีเป็นอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรรู้ป่ะไม่มีต้าห์อู๋แล้วเพราะว่าพูดไปเมื่อกี้ โดนปลด เอาพวงมาลัยมาครับผมมาเลยนะ
ทำสายตรงสายตา แหม สู้ก่อน
นี้ก็ไม่ได้หรอกนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆ
เออ
ไม่พูดเยอะตอนนี้ไม่พูดเยอะเลยเพราะว่าไม่พูดเลยตอนนี้ไม่พูดเลย อ๋อทักทายฝั่งนี้หน่อยสวัสดีครับสวัสดี เลยไปนิดเดียวเองโถ่
ทานข้าวหรือยังครับ ไหนระหว่างเราทานข้าวหรือยัง
ยังเลย แล้วหิวไหมครับ
ครับ พี่เราจะเลี้ยงข้าวเหรอครับ
เอาไม่ใช่
เช็คไม่หน่อย เช็ค one two มันไม่ไป แล้ว มันไม่ไป ไม่พอให้ใช้ส่งใจเธอ
เขาบอกว่าให้สลับกันนั่งบ้าง
อ๋อ
นั่งบ้าง
อ่ะไปสุ่ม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  ขอคืนไมค์ตัวนี้หน่อย น่ากลัวสุดๆ แล้วเราก็เอาไมค์เข้ามาทั้งสองตัว ตรงนั้นเมื่อกี้ตอนตรงนี้เราได้ใหม่ เรามีไมค์สองตัวอย่านั่งใกล้กันไมค์มันหอม เราหอมแทนไมค์ไหม เราหอมแทนไมค์ ไม่ต้องเลือก เอาไมค์ขึ้นไปยืนบนโต๊ะ นั่ง ทุกคนฮะ ทุกคนฮะ ขอ ถ้าไม่รบกวนนะทุกคน ได้เลยโอเค ให้เขาคุยก่อน โอเคไม่เป็นไรก็รบกวนนิดนึงนะครับทุกคนเข้าไปดู LazLive พับตอนนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวอยู่ต่อแป๊บนึงเข้าไปแบบ ไปเป็นจำนวนเฉยๆ ขอบคุณฮะ ผม อะไรนะฮะ ไหนมีใครไป Octopop บ้างไหมฮะ
ออโต้ป๊อปว่าไง ออโต้ป๊อปเช
ไปไหม Octopop ไปไหม ไหนใครไป T-Pop Expo บ้าง
ไม่มีใครยกเลิกแล้วยกเลิกแล้วเขายกเลิกแล้ว
เข้าใจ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  ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ มีงานอะไรอีกไหมพี่โจ
T-Pop Festival ครับผม
T-Pop Fest เขาไม่ขายบัตร ยังไม่ขายบัตรขอให้ได้ทุกคนเลยนะฮะ
ใครไม่ได้ก็บอกต้าอู่เดี๋ยวต้าอู่หาให้
โทษนะเขาไม่มีบัตรอภิสิทธิ์ชน อะไรมาหาให้ไม่มีหรอกต้องแย่งกันกดเดี๋ยวผมช่วยกดแต่ผมกดมาได้ผมขายไปละ 8,000 เลยนะ ช่วงนี้ต้องทำกำไรหน่อย รูปเป็นต่อน่ารักมาก ถ้ามีต้าห์อู๋ก็คือ perfect เลยอะตอนนี้ ไปตาย
อ๋อทุกคนครับแล้วก็มีอีกหนึ่งงานนะครับผมชื่องานว่า อะไร Japan Expo ครับผม
Japan Expo
ที่ไอคอนครับผม
คิดถึง Japan Expo ไหมนะ เดี๋ยวเจอแน่
งานแรกที่ออก
งานแรกที่พบปะผู้คนนะฮะ แล้วก็จะเป็นงานสุดท้ายของปี เอายางครับมีหลายงานยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับก็วันอาทิตย์นี้เรามีอะไรฮะ
จำไม่ได้
เฮ้ย
นี่มีอะไร
ตารางงานเราไม่เป๊ะหรอก เรามีเพลง cover นะฮะ เพลงนี้เกี่ยวกับ ข้าวที่ไม่ได้เรื่องมันมีหมดแน่ ไม่รู้เดาเอง ไอ้เจ้าเรื่องมันใช่ไหมเนี่ยเรื่องเนี่ยทีน่า
อะไร
ไปอยู่กับไดมอนด์ไหมภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง เห็นเขาโพสต์ทวิตแต่ละทีคือฟังไม่รู้เรื่องแล้ววันนี้พี่ติดเชื้อไดมอนด์มาเห็นปะไปอยู่ข้างไดมอนด์
พี่เล่นทวิตพี่ฟังเหรอ
พี่อ่านไง พี่อ่านมากกว่า100 รอบว่าไดมอนด์ มันคืออะไรเป็นอะไรโรงพยาบาลอะไรอะไรพี่งง จะแปลได้ป่ะโอเค ไม่เป็นไร เอาเลยดูเด็กเขาเล่นกันอยู่อ่ะ ใบเพลงนะฮะ มี3 พยางค์3 พยางค์ ไม่ใช่ไม่บอกจะบอกแค่ว่า3 พยางค์
แต่รู้แค่ว่ามี3 พยางค์
อาก่อเสาเถียงก็ไม่แน่
ให้เดา
ได้ก็บอกว่าต้องกอดเสาเทียง
คำว่าหาเกิดขึ้นที่ไหน ตามชวนแล้วชวน
เอาว่า
อะไรอ่ะ
ฮะ คาดหวังนะเนี่ยคาดหวังเนี่ย
ถ่ายแฟลชครับ
สนใจเป็นเลเซอร์ด้วยกันไหมฮะ ฟังเพลงได้นะครับผม เพราะเรา stream เกมถ้าเจอได้เพียงหนึ่งครั้ง บางทีถ้าเหงาๆมาอยู่กับพวกเราได้นะครับ เราต้องขายเอาแล้วเราทิ้งฝั่งนู้นเลยเหรอตกตรงกลางอ่ะ เราทิ้งฝั่งนู้นเลยเหรอ
ไหน
เรานี่ไงเอาไป ขอนั่งกับฝั่งนี้นะ สวัสดีครับ อะไรนะครับ โอ้ตาย อันนี้คือพอได้ถ่ายรูปอยู่ มานี่มาถ่าย เรามาใส่ถ่ายรอบให้สองคนนี้ขายของกันดีกว่า ครับ อุ้ยใกล้กว่านี้ยังได้เลยฮะ นี่ใครอ่ะใครอ่ะ ไม่ถามนะถามจริงๆนะมีใครแบบแอบเอารูปมาเปลี่ยนหลังเคสบ้างไหม เดี๋ยวใครขับใครหลบหน้า ไปต่อ เดี๋ยว ไหน ใครแอบเอารูปมาเปลี่ยนหลังเคส อ๋อไม่มีเคส ไม่มีรูป ไม่มีโทรศัพท์ ใครไม่มีโทรศัพท์ไปซื้อได้นะ Samsung S22 Ultra นะ
ยังหามาเล่นไม่ได้เลย
ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงอย่าถ่ายเป็นกดเยอะนะตึงหน้าผาก ตึงหน้าผากมากตึงโบมากตอนนี้เป็นไงเจ้าของเพลงดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจที่
ดีใจที่ร้องถูก
ร้องผิดไง อะไรนะฮะ ประสบการณ์ตรงหรือเปล่าฮะ ฝั่งนู้นเรียกไดมอนด์ป้ายเป็นต่อ อ๋อไดมอนด์ป้ายเป็นต่อ โอ้ฟ้าผ่าดังเปี้ยงตาย
จะไม่อ่านเลือก เขินไหมกูเนี่ยเขินไหม
พี่รอแล้ว
ตอนนั้นเขาก็จะนั่งดูเหมือนกันนะ
อะไรเสื้อยืดไม่เคยเห็นเหรอ
มีเอาดิ เอาดิ
ผมไม่ได้ตีเสื้อยืดพี่
ไปตีใคร ทำอะไร บอกเลยว่าเปิดมาเป็นต่อกล้ามใหญ่สุดเลยนะ มาเลย ผมหนาวมากเลยอ่ะ ผ่านมาข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ กรี๊ดนะบอกได้เลย อะไรเหงาเหรอ
ห้องน้ำไปทางไหน
อยู่ห้องน้ำทางไหนทางนั้นไง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ถามอะไรเนี่ย
ไปหมดเลย
เอามาเรามาใกล้ๆกันหน่อยดีกว่ามา
ใกล้ดีกว่าเรารักกันแล้วสวัสดีนะ
สวัสดี
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่รู้ว่าฟ้ามาดังเปรี้ยงเมื่อกี้ดังเปรี้ยงเลยดังโอ้ย
ก็สำหรับคอนเสิร์ตพวกเราวันนี้เอามาใช่
โอ้จัดเลยเหรอ
วันนี้ขอบคุณต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหาเรานะฮะ
มากเลย
ขอบคุณนะไหว้เลยลูกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปต่อบอกว่าไหว้คุณป้าเขาสิลูก เวลาแบบแนะนำลูกไงแบบให้แบบคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย ไหว้พี่สาวสวยๆนะสิลูก อ่ะเรามาเซลฟี่กันหน่อยดีกว่านะ ไปต่อถือ เย้
รวมถ่ายรวมหันหน้าก่อน
ได้ครับ
นั่ง
ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงก็ สะอาดเลี่ยงรักขโมยเกลี้ยงไปติดอยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน ขอฝากไว้อย่างหนึ่งวันนี้ใครเรียกแท็กซี่กลับแล้วก็เขาไม่รับโทรแจ้งได้เลย มีอะไรจะฝากไหมมีอะไรจะฝาก
ฝาก ใช่เลยไม่ใช่ ครับผมก็ฝากงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละครับผมก็คอนเสิร์ตต่างๆนะครับผมที่เราจะไปร่วมนะครับผมก็ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผมมีใครกดบัตรไม่ได้ก็ ไม่ได้ ก็ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้นะครับผมก็ ไว้เจอกันที่งานนะครับบอกเลยว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับผมอะไรนะ ให้ไดมอนด์ลา
ให้ผมลาใช่ไหมครับ ก็ เราจะต้องเล่นอ๋อเราต้องอันนี้นะ ขอบคุณครับไปแล้วครับ ก็พี่เตียวบอกอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มากันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อวยพรนะใช่ไหม อวยพรก็ขอให้อายุยืนนานนะครับมีแต่ทองไหลมาเทมานะครับผม อยู่เป็นต้นโพต้นไทรนะ
แล้วก็จาน ตรงกลางหน่อยดีกว่ามาตรงกลางหน่อย โอเคก็ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับฝนตกอย่างเงี้ยฟ้าผ่าแดงเปรี้ยงอ้อ ก็ฝนตกทุกวันนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมแล้วก็เดือนตุลามีอะไรไม่รู้ มีอะไรหรือเปล่า
เยอะแยะไปหมด
เยอะแยะไปหมด น้องเล็กเราก็โตขึ้นแล้ว
เอาเป็นว่าปลายเดือนหน้านะครับผม ขึ้นต้นด้วย3 เตรียมตัวกันไว้ดีๆไม่รู้ว่ามีอะไรนะฮะ สวัสดีพวกเราก็ต้อง ไม่ขอม้า ไม่ขอช้าง
ขอปลาดุก
เราหิวยำปลาดุกหรืออะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามไม่ขอม้า
ไม่ขอช้าง
ขอปลาสวาย
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เอา
ดูน้อง
ตัดให้เลยเหรอ
ดูน้องดูเล่นไม่ขอช้าง
ไม่ขอมา เดี๋ยวกูอีกแล้วไปขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเดิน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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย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  อยากจะมีเธอสักสองคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ ใส่ได้หมดแหละถ้ามันเป็นเงินใส่ได้หมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ